สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Doll Lover เทปแรกในวันนี้ขอเปิดกรุให้ชมของสะสมสุดรักสุดหวงนั่นก็คือ ตุ๊กตา Disney Animators'collection Doll ค่ะ ที่เป็นที่นิยมในประเทศไทยกันมาสักระยะแล้วล่ะค่ะ ตุ๊กตาเหล่านี้นะคะจะออกแบบโดยเหล่าผู้ออกแบบ character ของการ์ตูน Disney นั่นเอง ซึ่งรายละเอียดนะคะ เราจะมาลงลึกกันในวันหลัง วันนี้เรามาดูตัวแรกของ toffy กันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือน้อง pie นั่นเอง น้อง pie เป็นตุ๊กตาก๊อปปี้นะคะ ซึ่งมีคนนำมาโม บอกไว้ก่อนว่าตุ๊กตา Disney Animators เนี่ย เวลาคนเอามาเล่นกันเนี่ย ทุกคนชอบเอามาโมหน้าค่ะ คือเอามาปรับเปลี่ยนหน้าใหม่ หรือไม่ก็โมเส้นผมใหม่ เพราะว่าเส้นผมเดิมบางทีมามันก็จะช็อตใช่ไหมคะ ทีนี้ตัวนี้เป็นตุ๊กตาที่เขามาประมูลขายในเว็บคนรักตุ๊กตาค่ะ เราก็แบบว่า โอ้โห ตอนที่เห็นครั้งแรกเนี่ย อยากได้มาก เพราะผมน้องเนี่ยโมจากขนแพะโมแฮร์เลยค่ะ ซึ่งมาจากขนแพะอังกอร่านะคะ มันจะมีความนุ่มมาก เพราะมันเป็นขนสัตว์แท้ค่ะ กอดแล้วเหมือนกอดลูกหมาพุดเดิ้ลเลย ก็จะชอบมาก แต่ว่าหน้าน้องเนี่ยจะมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ พอได้มาปุ๊บเนี่ย คืออยากได้ผมน้องไงคะ พอได้มาปุ๊บ toffy ก็เลยเอามาจัดการโมหน้าเองด้วยการแต่งหน้าแต่งตาติดขนตาค่ะ แล้วก็เขียนคิ้วเข้าใหม่ และแล้วก็ได้เป็นตุ๊กตาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเหมาะกับการแต่งตัวแบบแนวแฟนตาซีมาก ถือเป็นตุ๊กตาสุดรักสุดหวงตัวหนึ่งของ toffy เลยล่ะค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าวิธีการโมหน้าตุ๊กตาหรือ repaint หน้าตุ๊กตาเป็นยังไงนะคะ ติดตามชมเทปหน้าค่ะ toffy จะปฏิบัติการโมหน้าตุ๊กตาให้ดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ